กราบสวัสดีครับ ชาว Facebook ชาว YouTube ชาว TikTok นะครับ เอ่อก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณพี่สุเนตรากระแสเทพนะครับ ที่ร่วมโมทนาบุญมากับยานะครับ เป็นเงินจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ร่วมโครงการ หนึ่ง คนล้างล้านคนใช้นะครับ แล้วก็เจ๊ละมุดก็ร่วมมาอีก ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ยาได้ผู้ร่วมโมทนาบุญมาแล้วเป็น ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จังหวัดต่อไปที่ยาจะเดินทางไปล้างห้องน้ำนั้น คือจังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดชลบุรีก็มีนะครับเจ๊นกนะคะเป็น เจ้าแก่เก่ายานะฮะก็เป็นผู้ติดตามยาตลอด นะฮะ ก็ก็เลยอยากจะ ไปหา เจ๊นกที่จังหวัดชลบุรีนะครับ งวดหน้าน่าจะเป็นหลังวันที่ สิบห้า สิบหกนี้นะคะผม ก็คือยาต้องเคลียร์งานจากลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ ยาก็ได้ทำป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวางแผนแล้วก็คือว่าชลบุรีแน่นอนครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก นี่นะจะเดินทางนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่เนตรนะฮะ เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ เป็นคนสุรินทร์นะก็ได้รู้จักในเฟซได้เจอกัน เนื่องจากโครงการนี้คุณพี่ สุเนตรากระแสเทพก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของห้องน้ำนะฮะแล้วก็เห็นได้ยาทำจริงทำจังนะก็อยากจะร่วม ยาก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้คุณพี่สุเนตรากระแสเทพนะครับ มีความสุขนะฮะ แล้วก็เจรมุดที่ร่วมมานะครับอย่าลืมนะครับห้าบาทสิบบาท ก็เป็นเงินนะฮะมีคุณค่า สามารถซื้อนะฮะแปรงขัดห้องน้ำ ซื้อน้ำยานะฮะถึงเป็นเพียงเล็กน้อยแต่ก็ได้ร่วม นะฮะ ยาก็ขอขอบพระคุณนะครับคือ โครงการนี้ยาทำด้วยใจจริงๆครับ ยาเล็งเห็นถึง อา อยากจะให้ผู้ที่ไปทำบุญในวัดนะฮะ อยากจะได้ให้เขาได้เข้าห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านนะฮะเวลาไปทำบุญนะฮะ ก็คือ ยาจะเดินทางด้วยการบางครั้งยาบางจังหวัดยาอาจจะต้องใช้นะเนี่ย น้องสายบุญคันนี้ไปนะฮะแต่ถ้ามันไกลมากยาก็ต้องนั่งรถทัวร์หรือรถไฟนะครับ ก็คือ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะฮะต้องใช้เวลาด้วยนะครับ ก็ขอ ขอบคุณทุกแรงกายแรงใจนะครับ ยาก็จะเดินสายสายไปล้างหลายๆวันไม่ได้นะครับเพราะยาต้องกลับมาทำงานนะครับ ก็มีพ่อคนหนึ่งที่ต้องดูแลด้วยนะครับนี่ คุณพ่อนะครับ ก็คือไปกลับนะอย่างน้อยก็วันสองวันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็จังหวัดที่ไกลๆก็ต้องใช้เวลานานก็นั่นอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับค่อยๆทยอยทำไปนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ